กลาโหม แล้วก็ผบ.เหล่าทัพนะครับ ไป ทานอาหารว่างแล้วก็พูดคุยกันนะครับ เฉพาะ ผู้บัญชาชั้นสูงนะครับ ก็ในโอกาสนี้ก็ขออนุญาตแนะนำนะครับ คือตัวผมเนี่ยท่านรู้จักอยู่แล้วนะครับ ก็แนะนำท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหม นะครับพลโทอดุลบุญธรรมเจริญนะครับ ซึ่งเป็นท่านอดีตอดีตท่านเป็นแม่ทัพภาคที่สองนะครับ ซึ่งผมก็รู้จักกันมาเพราะว่าในช่วงการปฏิบัติงานก็ได้ ปฏิบัติงานก็ได้เคยพูดคุยกับท่านประสานงานกับท่านมา เพราะฉะนั้นการที่ท่านมาช่วย ในตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมเนี่ยทำให้ผมมีความเชื่อมั่นนะครับ ว่าการแก้ปัญหาชายแดนไทยกัมพูชาเนี่ยจะเป็นไปด้วยความเรียบร้อยราบรื่นมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็เรียนสื่อมวลชนทุกท่านนะครับว่าในห้วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ย การให้ข่าวการแถลงข่าวอะไรต่างๆเนี่ยผมแถลงในตำแหน่งผอ.สบทก.คือผู้อำนวยการศูนย์เฉพาะกิจบริหารสถานการณ์ชายแดนบริเวณไทยกัมพูชา นะครับ ซึ่งต้องรับผิดชอบงานในทุกกระทรวง เพราะฉะนั้น ในมุมที่แถลงออกมามุมที่พูดออกมานะครับ อาจจะไม่เกี่ยวข้องด้านเศรษฐกิจด้านต่างด้านต่างประเทศด้านอื่นๆนะครับ แต่หลังจากนี้ตั้งแต่วันนี้ต้นไปนะครับ ผมมีตำแหน่งเดียวคือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับ แล้วก็ได้รับมอบอำนาจ ขออภัยได้รับนโยบายจากท่านนายกรัฐมนตรีมาอย่างชัดเจน เพราะฉะนั้นการปฏิบัติงานต่อนี้ไปเนี่ยก็จะ มุ่งไปที่เรื่องความมั่นคงทางด้านการอาหารนะครับ เพราะฉะนั้นสำหรับการประชุมสภากลาโหมในวันนี้ในเรื่องนโยบายเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ทางโฆษกกระทรวงกลาโหมเนี่ยได้ชี้แจง เพราะว่าถ้าพูดไปก็อาจจะยาวเกินไป เพียงแต่สรุปสั้นๆว่านะครับในวันนี้ก็ได้ ชี้แจงใน สองสาม เรื่องนะครับ เรื่องแรกที่ที่ชี้แจงก็คือในเรื่องของการ นโยบายในการที่จะแก้ปัญหาชายแดนไทยกัมพูชานะครับ แล้วก็เร่งเสริมสร้าง เสริมสร้างความพร้อมรบนะครับ ให้ มากยิ่งขึ้นนะครับในห่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยที่ผม ปฏิบัติหน้าที่มาเนี่ยเรา การจัดหายุทโธปกรณ์นะครับ เราไม่ได้มุ่งที่จะในเชิงรุกนะครับ เราใช้ใช้เพื่อการป้องกันประเทศเท่านั้นนะครับ แต่ต่อไปนี้เราคงต้องเสริมสร้างเขี้ยวเล็บนะครับ ให้มากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ให้ดูแลสวัสดิการชั้นผู้น้อยนะครับ หรือดูแลกำลังพลที่ปฏิบัติราชการนะครับ ให้มาพักผ่อนพักฟื้นนะครับ ในสถานพักผ่อนพักฟื้นของเหล่าทัพนะครับ เช่นสวนสนบางปูอะไรต่างๆเหล่านี้ให้หมุนเวียนกำลังพลมาพักผ่อน แล้วก็ มีเรื่องอีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะเรียนให้สื่อมวลชนได้รับทราบก็คือผมได้ เสนอเรื่องนะครับกราบบังคมทูลขอพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นรามาธิบดี นะครับให้ให้กับท่านผู้บัญชาการทหารสูงสุดผู้บัญชาการทหารบกผู้บัญชาการทหารอากาศแม่ทัพภาคที่สองผู้บัญชาการกองกำลังสุรนารีผู้บัญชาการกองพลรบพิเศษที่หนึ่ง นะครับที่ปฏิบัติที่ นำหน่วยปฏิบัติการรบด้วยความห้าวหาญจนประสบความสำเร็จนะครับซึ่งทั้งนี้ ต้องรอรอพระมหากรุณาธิคุณที่จะทรงโปรดเกล้าลงมานะครับแล้วก็นอกนั้นบางหน่วยก็จะ ขอพระราชทานเครื่องเหรียญกล้าหาญประดับที่ธงชัยเฉลิมพลของหน่วยด้วยนะครับเพื่อเป็นขวัญกำลังใจของ กำลังพลที่ปฏิบัติหน้าที่นะครับทั้งนี้เป็นเพราะพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนะครับซึ่งผมและก็ข้าราชการในกระทรวงกลาโหมทุกทุกนายเนี่ยมีความซาบซึ้งในความ เมตตาของพระองค์ท่านเป็นอย่างยิ่งนะครับจึงเรียนให้สื่อมวลชนได้รับทราบครับ
เครื่องราชเครื่องราชนี่เป็นท่านเก่าหมดเลยใช่ไหมครับ ผบแม่
ท่านเก่าท่านเก่าหมดท่านเก่าหมดก็มีท่านผบทบกับท่านผบกองกำลังสุรนารีท่านผบพลรบพิเศษที่หนึ่ง ซึ่งปัจจุบันท่านเป็นรองผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษนะครับซึ่งท่านนำกำลังปฏิบัติการที่ภูมะเขือ เอ่อก็เป็นคำถามที่ดีนะที่ผมอยากจะเรียนว่า ในการปฏิบัติการในห่วงเวลาที่ผ่านมานะครับหน่วยที่ปฏิบัติการในพื้นที่เนี่ยไม่ใช่เฉพาะกองทัพภาคที่สองหน่วยเดียวนะครับกำลังจากกองทัพภาคที่หนึ่งกำลังจากกองทัพภาคที่สามกำลังจากหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษนะครับกำลังจากส่วนกลางหน่วยบัญชาการป้องกันภัยทางอากาศหรือหน่วยอื่นมีส่วนร่วมในการปฏิบัติการครั้งนี้โดยเฉพาะยิ่งทางด้านตะวันออกก็เป็นพื้นที่รับผิดชอบของกองทัพเรือนะครับแล้วก็ หน่วยที่สำคัญนะครับอย่างมากนะครับก็คือกองทัพอากาศในการช่วยปฏิบัติการในครั้งที่แล้วเพราะฉะนั้นเกือบทุกหน่วยนะครับได้มีส่วนร่วมในการปฏิบัติการครั้งนี้วันนี้ผมต้องชื่นชมนะครับอันนี้ผมถือโอกาสนี้ที่จะชื่นชมนะครับข้าราชการทุกท่านนะครับทั้งทุกเหล่าทัพรวมทั้งทหารประจำการทหารพรานตำรวจตระเวนชายแดนแล้วก็อสอะไรต่างๆที่เกี่ยวข้องนะครับ มีส่วนเกี่ยวข้องจนทำให้ภารกิจของเราประสบความสำเร็จสามารถปกป้องอธิปไตยได้เป็นที่ มั่นคงนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องขอขอบพระคุณทุกหน่วยด้วยนะครับ
ท่านรัฐมนตรีคะ
ท่านรัฐมนตรีครับแนวโน้มสงครามมันจะเกิดขึ้นอีกไหมครับในเมื่อจีนเขาส่งอาวุธสนับสนุนทางเขมรนะฮะ
ผมได้ตรวจสอบแล้วนะครับกับหน่วยข่าวอันนี้ก็เป็นข่าวเก่าไม่ใช่เป็นข่าวเปิดนะครับก็อันนี้ยืนยันครับ
เป็นเป็นการส่งมาก่อนที่จะเกิดการปะทะครั้งใหญ่ใช่ไหมครับ
ถูกต้องถูกต้องครับที่ผมได้เคยชี้แจงสื่อไปแล้วไงครับว่าเมื่อตอนต้นปีนะประมาณกุมภานะได้มีการสนับสนุนอันนี้เป็นเรื่องของ ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนะครับซึ่งซึ่งในช่วงนั้นยังไม่มีการที่จะมาขัดแย้งกันแบบนี้นะครับถ้าช่วงนั้นมีการขัดแย้งกันลักษณะนี้ความตึงเครียดลักษณะนี้ผมก็มั่นใจว่าทางประเทศจีนก็คง คงพิจารณาด้วยความรอบคอบ
แต่ว่าช่วงที่ผ่านมาไม่มีการส่งอาวุธมาให้กัมพูชาแล้วใช่ไหมของจีน
ทางด้านการข่าวไม่มีครับ
ปัจจุบันนี้ยังมีอยู่ไหมครับเท่าที่ตรวจสอบ
ยังมีอยู่นี่อะไรยังมีอยู่ครับ
หมายถึงเขาสนับสนุนทางกัมพูชาฮะทางจีน
การสนับสนุนนี้ตามการข่าวไม่มีครับ
เกี่ยวข้องกับตอนที่จีนซ้อมรบกับกัมพูชาไหมคะที่เขามีข่าวว่าเขานำอาวุธมาซ้อมรบแล้วไม่ได้เอากลับ
ก็อาจจะเป็นช่วงนั้นนะครับ อันนี้คือเป็นในด้านการข่าวเพราะว่าทางกัมพูชาเขาไม่ได้แถลงออกมานะครับคือ คือคือในแง่การข่าวเนี่ยเราจะต่างจากกัมพูชานิดนึงคือทางกัมพูชาเนี่ยเขาจะไม่ได้แถลงข่าวว่ามีอะไรแต่ของเราเนี่ยเรามีการทักซักถามไล่เรียงในสภาทำให้กัมพูชารู้ของเรากันหมดนะครับ
ท่านครับในในเมื่อสถานการณ์มันเป็นไปอยู่ในขณะนี้แล้วท่านก็ดูแลด้านความมั่นคงท่านวิเคราะห์สถานการณ์ไหมครับว่ามันจะเกิดสงครามเกิดเกิดขึ้นอีกระหว่างไทยกับกัมพูชา
ถ้ามองนะครับก็มองได้สองฝ่ายคือตัวฝ่ายไทยเนี่ยเรายึดมั่นในสันติวิธีอยู่แล้วนะครับเราพยายามใช้การเจรจาแบบทวิภาคีนะครับแต่อีกฝ่ายในกัมพูชาเนี่ย ก็แบบที่ผมเคยพูดว่า ก็เจรจาก็เจรจากันไปนะครับที่พร้อมรบก็พร้อมไป
ท่านท่านคะถามที่ต่อเนื่องจากรัฐบาลที่แล้วที่เราเสริมสร้างกำลังรบให้กองทัพ แล้วก็ของงบกลางในการจัดซื้อพวกกระสุนทดแทนแล้วก็ยุทโธปกรณ์ต่างๆ ตอนนี้ไปถึงไหนแล้วเฟสหนึ่งเฟสสองเฟสสาม
ก็ตอนนี้กำลังเร่งรัดดำเนินการถ้าปกติแล้วเนี่ยมันจะใช้เวลาประมาณ สามเดือนหกเดือนถึงปีหนึ่งนะแต่ปัจจุบันเนี่ยทางกรมบัญชีกลางได้ช่วยนะครับในการที่จะอนุโลมให้เป็นการเฉพาะในห่วง สองถึงสาม ปีนี้ในการเร่งรัดการซื้อผ่อนผันในเรื่องการหลักเกณฑ์ครับจะทำให้การจัดซื้อเนี่ยเร็วขึ้นคาดว่าภายในสิ้นปีนี้นะตอนนี้เราก็ทยอยทยอยกำลังจะได้รับมาแล้วนะครับ
แล้วแล้วงบที่ที่ครม.เพิ่งอนุมัติแปดร้อยหกสิบสี่ล้านนี่ดูเรื่องอะไรคะ
ก็ทั้งเรื่องกำลังพลแล้วก็เรื่องยุทโธปกรณ์เนี่ยอันนี้ขออนุญาตไม่ลงรายละเอียดนะ
อ๋อเป็นเบี้ยเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ย
ครับครับ
ท่านรัฐมนตรีคะท่านนายกกล่าวว่าเอ่อเรื่องไทยกัมพูชาเนี่ยจะเป็นปัญหาแรกที่รัฐบาลจะต้องแก้ไข อันนี้เราได้นำความเร่งด่วนมาเป็นนโยบายของกระทรวงกลาโหมที่จะปฏิบัติต่อการแก้ไขยังไงบ้างคะ
แน่นอนเลยครับก็เป็นข้อแรกเลยที่เป็นนโยบายที่ผมได้มอบให้กับหน่วยขึ้นตรงกระทรวงกลาโหมนะครับซึ่งถ้าในเรื่องการใช้กำลังเนี่ยการปฏิบัติการทางทหารเนี่ยได้มอบให้กับท่านผู้บัญชาการทหารสูงสุดในการที่จะประสานกับในการที่บูรณาการกับเหล่าทัพต่างๆนะครับให้เป็นไปในทางเดียวกันนะครับ
นอกจากเป็นไปในทางเดียวกันเนี่ยท่าทีเราจะมีความจริงจังหรือมีความแข็งขึ้นไหมครับต่อต่อกัมพูชาเนี่ยจากที่ผ่านมาเราเหมือนพยายามที่จะแบบประนีประนอมกับเขา
ก็ก็แบบที่บอกเมื่อสักครู่เนี่ยก็คือการเจรจาเราก็พยายามจะพูดคุยทางสันติวิธีแต่การปฏิบัติการหรือการ การที่เขาลุกลุกล้ำการที่เขายั่วยุเนี่ยเราก็ต้องมีเด็ดขาดนะครับอันนี้ขอไม่ไม่ไม่บอกในรายละเอียดนะครับเพราะเดี๋ยวตอนบ่ายจะมีการประชุมสภาความมั่นคงแห่งชาติก็จะมีการแนวทางที่ชัดเจนมากขึ้นนะครับแต่ขอให้มั่นใจนะครับว่าเราไม่ไม่อ่อนข้อเขาแน่นอนถ้าเขาไม่ ไม่มาใช้ทางสันติวิธีกับเรานะครับมายั่วยุมาลุกล้ำไม่ว่าจะเป็นโดรนไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามนะครับต่อไปนี้ก็คือเราก็ต้องตอบโต้นะครับ
นะครับการ
ท่านคะก่อนหน้านี้ที่ท่านพูดถึงเรื่องเมืองคู่แฝดสระแก้วกับบันเตียเมนเจยอะค่ะ แต่ว่าตอนตอนหลังท่านนายกบอกว่าไม่ไม่ไม่เอาอันนี้ แล้วก็กลายเป็นการถูกโจมตีในโซเชียลขึ้นมาเนี่ยค่ะ อยากชี้แจงยังไงบ้างคะ
ก็คือมันเป็นเรื่องเก่าผมพูดตั้งแต่วันที่สิบกันยายนนะครับพูดใช่พูดตอน จี บี ซี นะแล้วก็ที่สื่อจำได้พูดที่ จี บี ซี พูดที่จังหวัดตราดแล้วว่าไม่ทราบทำไมอยู่ดีเกิดมาพูดใหม่กันตอนนี้นะครับเป็นเรื่องเก่านะครับไม่ไม่ใช่ แต่คือตอนนั้นน่ะตอนนั้นน่ะคือคุยกับทางใน จี บี ซี ตอนนั้นนะครับย้ำตอนนั้นนะครับคือทางฝ่าย ทางฝ่ายกัมพูชาเนี่ยเขาก็เริ่มคล้อยตามว่า เราอยากให้เขาส่งแผนมานะครับตอนนั้นเพื่อเพื่อให้เกิดความเรียบร้อยนะครับบอกว่าถึง ทางกัมพูชาเนี่ยยังไม่สามารถเคลื่อนย้ายได้ก็บอกแผนมานะครับว่าจะไปไหนก็อาจจะไปสร้างเมืองคู่แฝดแล้วก็เมืองคู่แฝดนี่อยู่ฝั่งกัมพูชานะไม่ใช่ฝั่งเราแล้วเราก็ไม่ได้ไปอะไรต่างๆก็คือให้เขา ย้ายคนออกไปคือเป้าหมายของผมที่ตอนนั้นที่พูดวันที่สิบกันยาเนี่ยต้องการให้เขาออกไปจากพื้นที่ทางประเทศไทยในบ้านหนองจานหนองยะแก้วนี่คือความตั้งใจตอนนั้นแต่ตอนนี้ ไม่เกี่ยวกับผมแล้วนะครับคือจะไปไหนก็แล้วแต่นะครับคือเป็นเรื่องของสภาความมั่นคงแห่งชาติผมมีหน้าที่ปกป้องอย่างเดียวนะครับ
ท่านคะสมชวันนี้เนี่ยจะพิจารณาเรื่องสร้างรั้วเลยไหมคะเพราะว่าเห็นทางทหารเขาก็รออยู่ว่ามันเริ่มนับหนึ่งไม่ได้ค่ะ
พี่นาครับ
ท่านท่านรัฐมนตรีครับเรื่องของการยกเลิก เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สามนะครับที่มีการทำประชามติกัน ในส่วนของกลาโหมเองหรือด้านความมั่นคงเนี่ยมีความเป็นห่วงเรื่องใดไหมครับถ้าหากยกเลิกจริงเนี่ยจะส่งผลกระทบต่อการทำงานด้านความมั่นคงไหมครับ
คือเรื่องนี้มันเกี่ยวข้องกับหลายกระทรวงครับคงต้องเป็นเรื่องสภาความมั่นคงแห่งชาตินะครับก็รอรอฟังจากสภาความมั่นคงแห่งชาติ
อันนี้มีความเป็นห่วงครับว่าถ้ายกเลิกจริงเนี่ยกระบวนการของ เจ บี ซี เนี่ยจะส่งผลกระทบเปล่าครับเพราะว่า เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สามเนี่ยก็ให้แต่งตั้งคณะ เจ บี ซี มาพูดคุยนะฮะ
ก็เราก็ยังมีคณะอื่นเหลืออยู่ก็เราใช้กลไกอื่นก็ได้
ค่ะ
ครับ
ในลักษณะของ การทำงานเนี่ยผบเหล่าทัพให้ข้อมูลไหมคะว่าที่ผ่านมาเนี่ยมัน ช่วยในการทำงานไหมหรือว่าจริงๆถ้ายกเลิกไปก็ไม่มีผลอะไรหรือว่าถ้าไม่มีมันก็เป็นอุปสรรคในการทำงาน
ก็ทางผบ.เหล่าทัพท่านไม่มีความเห็นอย่างไรนะครับเพราะว่าไอ้การใช้ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม เนี่ยมันคือหน่วยเอ่อ คณะกรรมการที่ใช้คือ จี วี ซี นะครับ จี ซี คือเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม นะครับแต่แต่
กรณีการทำแผนที่
อะไรนะ
การทำแผนที่หรือว่าการสำรวจเขตแดนด้วย
ก็มีเจ้ากรมแผนที่จะเป็นอนุกรรมการทางด้านเทคนิคไม่มีปัญหาอะไรครับตอนนี้ครับ
แต่ถึงยกเลิกก็ต้องทำฉบับใหม่ด้วยกันใช่ไหมครับเพราะงั้นจะไม่มีกลไกในการหารือ
ใช่ ใช่คือตรงนั้นผมไม่อยากพูดถึงเพราะว่ามันเรื่องอนาคตนะครับอาจจะไม่ยกเลิกหรืออาจจะยกเลิกตรงนี้ขออนุญาตไม่พูดถึงดีกว่า
รัฐมนตรีแบ่งงานยังไงบ้างครับมีรัฐมนตรีมาช่วยในได้ช่วยเรื่องอะไรบ้างครับ
ก็กำลังกำลังพูดคุยกันอยู่นะครับแต่หลักที่ชั้นต้นทีเดียวก็บอกให้ช่วยไปดูเรื่องปัญหาชายแดนไทยกัมพูชานะครับทางด้านกองทัพภาคที่สองกองทัพภาคที่หนึ่งแล้วก็กองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีตราดนะเพราะท่านมีความเข้าใจลึกซึ้งนะครับท่านเคยคลุกคลีมาเป็นเวลานานนะครับตั้งแต่ ตั้งแต่นายทหาร เด็กจนกระทั่งเกษียณนะครับเพราะฉะนั้นท่านเข้าใจลึกซึ้งนะครับก็ให้ท่านช่วยแต่หมายว่าไม่ใช่ไม่ใช่ผมไม่สนใจนะก็คือก็คุยกันนะครับแล้วผมก็จะดูในภาพรวมแล้วก็บางครั้งที่อย่างเช่นวัน พรุ่งนี้นะครับที่ท่านนายกรัฐมนตรีไปจะไปพื้นที่เนี่ยก็จะไปด้วยนะครับผมก็ไปทั้งรัฐมนตรีช่วยด้วย
ท่านท่านรัฐมนตรีคะเรื่องประชุม อาร์ บี ซี นิดนึงเห็นทางกัมพูชาเขาเชิญเชิญทางกองทัพภาคที่หนึ่งประชุมวันที่สิบถึงสิบสองตุลาคมนี้ซึ่งมันเป็นเป็นช่วงที่เราขีดเส้นตายเรื่องบ้านหนองจานกับหนองหญ้าแก้วเรื่องการบังคับใช้กฎหมายตรงนี้ท่านมองว่าที่เขานัดช่วงนี้เขามีนัยยะอะไร
ไม่มีครับเพราะว่าจริงๆแล้วคือติดทางของเราเองเพราะเราเนี่ยคือเราช่วงสับเปลี่ยนแม่ทัพพอดีนะครับไม่มีอะไรนะครับไม่ต้องกังวลนะครับคือคือเราเป็นทางเรานะครับที่ที่เรายังไม่พร้อมเรารอเปลี่ยนแม่ทัพก่อน
แล้ว
เพราะเราเปลี่ยนทั้งสองกองทัพเลย
ท่าน
รัฐมนตรีรัฐมนตรีคะในกรณีที่ถ้าสิบวัน
แล้วถ้าเกิด
deadline สิบ สิบตุลาคมแล้วที่บ้านหนองจานเนี่ยถ้าเราจะใช้กำลังผลักดันนี้ต้องอนุมัติสมชหรือให้ผบกองกำลังหรืออะไรตัดสินใจได้เลยไหมคะ
น่าจะสมชนะครับก็วันจริงไม่อยากจะพูดว่าบ่ายนี้คุยกันอยู่
อ๋อก็เป็นเรื่อง อ๋อก็คุยกันวันนี้เลย
ครับครับ
แต่อาจจะต้องใช้กำลังผลักดันถูกไหมครับท่าน
ครับ ต้องดำเนินการตามกฎหมายฮะขอบคุณมากครับ
ย้อนย้อนถามอีกเรื่องนึงค่ะเหรียญ เหรียญกล้าหาญให้กับทหารที่ปฏิบัติที่หน้าแนวจริงๆเนี่ยเราเสนอไปกี่คนแล้วคะ เสนอขึ้นไปขอประมาณ
คือคราวนี้เสนอไปพิเศษครับเป็นกรณีพิเศษนะครับอันนี้ผมขอไม่บอกจำนวนนะเพราะว่าทั้งนี้ขึ้นอยู่กับจะทรงพระกรุณาโปรดเกล้าลงมานะครับ
เครื่องราชนี้ก็คือรามาลัย
แต่ใช่ใช่
แต่เหรียญกล้าหาญที่สำหรับผู้ปฏิบัติก็จะเป็นอีกชุดหนึ่ง
รามาธิบดี อีกชุดหนึ่งนะครับ
ซึ่งจำนวนจะต้องเป็นหลักร้อยที่ปฏิบัติงานจริงๆในการสู้รบจริง
คือคราวนี้เป็นกรณีพิเศษเร่งด่วนไงฮะว่าสำหรับผู้บัญชาที่จะเกษียณนะครับแต่ต่อไปเนี่ยก็ยังมีว่าหน่วยยังเห็นว่ามีใครที่ปฏิบัติการปฏิบัติงานแล้วเนี่ยมีความเหมาะสมที่จะขอพระราชทานก็ทำเติมตามขึ้นมาได้นะครับ นี้ตอนนี้เร่งทางที่ผมเร่งรัดไปเนี่ยเพื่อ ขอพระราชทานสำหรับท่านผู้บัญชาการสูงสุดนะครับท่านแม่ทัพภาคที่สองท่านผู้บัญชาการทหารอากาศนะครับ เนี่ยซึ่งซึ่งกำลังที่เกษียณไปแล้วเนี่ยท่านก็เลยขอขอมาก่อนในรอบแรกแล้วก็เพื่อขวัญกำลังใจด้วยขวัญกำลังใจของกำลังพลที่กำลังปฏิบัติงานอยู่นะครับ มีอะไรจะคุยกับท่านรัฐมนตรีช่วยไหม โอเคขอบคุณมากครับ
ให้รัฐมนตรีช่วยพูดสักหน่อยแล้ว
พี่พี่เล็กพี่เล็กกีตันกลาโหมส่วนหน้า
การดำเนินงาน เอาพี่ดงพูดหน่อยดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอไปทำงานก่อนเดี๋ยวค่อยมาคุยกัน
อ๋อพี่จะชี้แจงอ๋อ
อ่า
พี่จิตรเดี๋ยวพี่จิตรโทรไป